สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีจ่ายบิลค่าไฟฟ้าที่แอป Kplus นะคะ คือธนาคารกสิกรไทยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่โลโก้ของแอปธนาคารกสิกรไทยนะคะ พอเราเข้าไปแล้วเราก็กด รหัสอะไรปกตินะคะ แล้วก็ พอมาหน้านี้เราก็กดต่อไปนะคะ พอเรากดต่อไปเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าของ Kplus นะคะ ให้กดที่ คำว่าสแกนนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าสแกน มาให้นะคะ แล้วก็ นำโทรศัพท์นะคะ ไป สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ พอเราสแกนที่ คิว อาร์ Code แล้ว ก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาให้เรานะคะ ก็คือเป็นหมายเลขของ บิลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของบ้านของเรา แล้วก็จำนวนเงินนะคะ แล้วก็ตรวจสอบนะคะว่าหมายเลขการไฟฟ้านี้ถูกต้องไหมใช่ของเราหรือเปล่า แล้วก็จำนวนเงินถูกต้องไหมนะคะ ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วถูกต้องก็ให้กดปุ่มต่อไปได้เลยนะคะ วิธีการตรวจสอบหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คือตรง ช่องสี่เหลี่ยมสีส้มนี้เลยนะคะ เขียนว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า แล้วก็ตรวจสอบว่าเลขตรงกับที่เรา สแกนจ่ายหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงแล้วเราก็กดปุ่มต่อไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มยืนยันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการจ่ายบิลค่าไฟฟ้าในแอป Kplus นะคะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะโปรดกดไลค์โปรดกดกระดิ่ง และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ